Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
สวัสดีเพื่อนๆเรามาดูดวงกันนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรกับเรา เรามาส่องถึงใครบางคนถึงใครคนนั้น ที่เรานึกถึงอยู่ในตอนนี้นะครับ จะเป็นใครก็ได้นะ ข้างหน้าเพื่อนๆมีไพ่ทั้งหมด 3 ใบนะครับ เป็นตัวแทนของไพ่3กองใช่ไหมให้เพื่อนๆได้เลือกนะ นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่นะครับ ถ้าใครยังไม่มีเขาคนนั้นก็ไม่ต้องตกใจไปคุณยังสามารถที่จะเล่น topic นี้ได้อยู่ นะ โดยการนึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่นะครับ ใครจะเข้ามาในพลังงานนี้นะ พลังงานของเรานี่ นึกถึงใครบางคนหรือนึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่นะครับ นี่คือกองที่1นะครับ อ๋อหยิบผิดนี่กองที่1อันนี้กองเรือนะ ต่อไปกองที่2นะครับ อันนี้กองม้านี่และกองที่3อันนี้ถูกละบิชอป1เรือ2ม้าและ3บิชอปนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วกดที่ time stamp นะครับ รับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่1กองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรกับเรา เรามาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะครับ คนที่เพื่อนๆนึกถึงไพ่เดมเปอร์เลอร์กับไพ่ Two of Swords นะครับ Difficult เป็นความยุ่งยากนะครับ เรากับเขาจะมีความแตกต่างกันนะ จะมีความแตกต่าง จะมีช่องว่าง คือตัวเราคิดอีกอย่างหนึ่ง ตัวเขาคิดอีกอย่างหนึ่ง บางคนที่เลือกกองนี้ระหว่างคุณกับเขาจะมีความขัดแย้งใจกัน ให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเคยเรียนรู้ ที่เราเคยรับรู้ ที่เราเคย เขาเรียกว่าเชื่อถือยึดถือมาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็ก มันอาจจะขัดแย้งกับความเชื่อความยึดถือของเขาก็ได้ ตรงนี้นะครับมันก็เลยอาจจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดสำหรับมุมของความสัมพันธ์นะ แต่ว่าในขณะเดียวกัน คนสองคนก็มีพื้นที่ของตัวเองก็ได้นะครับ เพราะไพ่สองดาบเนี่ยมันยังคงบ่งบอกว่าถ้าเรารักษาพื้นที่รักษาระยะห่าง นะเข้าใจเขาในแบบที่เขาเป็นเขาในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจตัวเอง ในแบบที่เราเป็นเราเรื่องราวระหว่างความยาก ระหว่างความแตกต่าง หรือว่าสิ่งที่มันเป็นเส้นขนานระหว่างเราเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นนะ เรามาดูการอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะขอดูพลังงานของคุณก่อน ที่จะไปดูพลังงานของเขา1ไม้นะครับ6ถ้วยโอ้คุณมีความเป็นเด็กมีความสดใหม่อยู่เสมอๆนะครับ Justice นะครับนี่ความยุติธรรมความเที่ยงตรงความ balance ตรงกลางแล้วก็ไพ่ Death นะครับ ลักษณะของชาวกองนี้คุณเป็นคนที่แบบว่ามีความน่ารักนะชอบริเริ่มสร้างสรรค์มีอะไรใหม่ๆมาตลอดเวลานะครับมีอะไรใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์คนรอบข้างตลอดเวลาเวลาที่คุณหยิบจับอะไรมาทำเนี่ยคุณจะมี passion ดังนั้นเมื่อคุณมี passion แล้วเนี่ย คนจะรักคุณ คนจะชอบคุณ คนจะรู้สึกราวกับว่า มันมีอะไรที่มันพิเศษ นะ เมื่อตัวคุณมี passion มันจะมีความพิเศษเกิดขึ้น นะ เกิดขึ้นมานะครับ เขาก็จะมี passion กับคุณนะคนรอบข้างก็จะมี passion กับคุณ นั่นเป็นความพิเศษที่พิเศษมาก ความเป็นเด็กของคุณนะครับทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลา คิดอะไรแบบเด็กๆตลอดเวลา เวลาที่คุยกับคุณนะเหมือน nostalgia เหมือนคุยกับเพื่อนเก่ารักเก่านะครับ นอกจากนี้ความยุติธรรมความเที่ยงตรงนะครับคุณยังสามารถที่จะทำงานสายกฎหมายตำรวจทหารศาลนะนัก อะไรนะกฎหมายต่างๆอัยการทหารทนายอะไรพวกนี้นะหรือว่าสายสุขภาพก็ได้นะเพราะมีไพ่เดทด้วย หรือว่าจะเป็นสายอาชีพที่แบบมันจำกัดว่าคุณต้องไม่ไปสุงสิงกับใครคุณก็สามารถเป็นได้นะ เรามาดูกันว่า สายกฎหมายบางสายเนี่ยเขาห้ามสุงสิงกับคนอื่นนะไม่รู้ทำไมใช่ไหมเรามาดูกันว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรกับเราขอดูตัวเขาก่อน ขอดูตัวเขาหน่อยสิ Wheel of Fortune นะครับ Hermit นะ The World แล้วก็ The Sun นะครับอุ้ยแต่ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยตัวคนคนนี้มีความหมายกับเรานะถ้าบางคนถามถึงใครบางคนที่เราเคยมีความหมายกันอยู่แล้วเคยคุยเคยอะไรกันอยู่แล้วเนี่ย นะก็จะเป็นพลังงานของเขาคนนั้นแต่ถ้าบางคนยังไม่นึกถึงใครตอนเลือกไพ่เนาะก็จะเป็นพลังงาน แบบ พลังงานใหม่ นะครับเป็นคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราในช่วงนี้นะครับลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบฉลาดนะอยู่กับตัวเองได้อยู่กับตัวเองได้ดีและที่สำคัญคือฉลาดรู้จักตัวเองจึงทำให้เขารู้จักโลกรอบด้านรู้จักโลกกว้างนะครับเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาแต่ทำงานกับตัวเองเป็นนะเข้าสู่หนทางภายในของตัวเองเป็น นะครับเข้าสู่หนทางภายใน นะมีการเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยค่อนข้างสูง นอกจากนี้นะมีไพ่ The World อะไรพวกนี้ นะครับ มีไพ่ The World เนี่ยยังคง บอกว่าตัวเขากว้างขวางบางคนเนี่ยเป็นชาวต่างประเทศต่างชาติก็ได้แตกต่างกันทางภาษาวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณก็จะดึงดูดคนลักษณะนี้สไตล์นี้เข้ามาในชีวิตคุณนะและเขาอะ รู้สึก อย่างไรกับเรานะขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยซิเป็นอะไรยังไง นะนี่มี9เหรียญนะครับ มี Judgment นะมีไพ่ Judgment อยู่ตรงนี้นะ อัศวิน เหรียญแล้วก็10ถ้วย ความรู้สึกสุขนะสุขสงบแล้วก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขเขาก็มีความสุขด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจีบเขาเนี่ยคุณต้องทำตัวเองให้มีความสุขไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขาคุณมีความสุขได้เนี่ยคุณจะดึงดูดเขามากเลยนะครับเพราะคนนี้เนี่ยเขาชอบอะไรที่แบบมีการตื่นรู้แล้วเวลาที่ใครบางคนเนี่ยมีการตื่นรู้มีความเป็นผู้ใหญ่มีความมีวุฒิภาวะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณต่างๆเนี่ยเขาจะ ดึงดูดเขาเป็นพิเศษมันจะมีการดึงดูดเขาเป็นพิเศษนะครับเขาอาจจะนิ่งในความสัมพันธ์แต่ว่า เวลาที่แบบคุยอะไรเงี้ยจะจริงจัง นะครับคุณจะได้พลังงานที่จริงจังเข้ามาในชีวิตของคุณ นะตรงนี้แต่เขาอาจจะนิ่งนะเรื่องของ action อะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยออกแต่ความรู้สึกอะดีเนี่ยมี10ถ้วย รู้สึกราวกับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนเดียวแบบเป็นคนในครอบครัวของเขา นะรู้สึกรักรู้สึกชอบนะครับราศีวันนี้มาเยอะเลยจัดจ้าน <laughs> ของคุณเนี่ยราศีตุลเด่นราศีแมงป่องเด่นของเขาเนี่ยดาวพฤหัสเด่นนะราศี กัน ดาวเสาร์ดาวอาทิตย์เนี่ยเด่นนะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า มีอะไรที่เด่นอีกบ้างราศีแมงป่องก็เด่นดาวอาทิตย์เนี่ยเด่นดูตัวเขามีดาวอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีดาวพฤหัสด้วยหน้าที่การงานของเขาค่อนข้างเติบโตนะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความมีวุฒิภาวะนะแล้วก็เข้าใจโลกด้วยมีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณพอสมควรดังนั้นคนคนนี้นี่น่าคบนะน่าไปต่อนะครับเมื่อกี้เป็นเลข2เลข2เนี่ยพบกระดุมพระนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้ก็ดึงดูดเรากับเขาให้เข้ามาเจอการคุยกันเช่นเดียวกันนะครับโอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีด้วย ชาวกองที่2กองม้าของเรานะครับ topic ของเราวันนี้คือความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรกับเราเรามาดูกันซิว่ามีอะไรที่เป็นความรู้สึกของเขานะ กองของเพื่อนๆคือกองม้าและไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ Kindness นะครับราชินีนะถือถ้วยนะครับลักษณะของชาวกองนี้เนี่ยตัวคุณน่ะมีความเป็นคนที่ใจดีนะครับมีความอ่อนโยนราชินีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงนะแสดงถึงความอ่อนโยนเวลาเราตีความไพ่เนี่ยผู้หญิงจะคู่กับอ่อนโยนนะความเป็นหยินหยางเนี่ยมันตรงข้ามกันนี่คือความอ่อนโยนนะครับแถมยังถือถ้วยอีกก็มาพร้อมกับความรู้สึกอารมณ์เป็นคนที่หวั่นไหวต่อความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายๆนะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างทัชความรู้สึกของคนรอบข้างได้ง่ายๆนะนี่เป็นคุณสมบัติด้านดีของคุณเนี่ย แล้วคุณสมบัตินี้ก็ดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามารักคุณชอบคุณด้วยนะไหนขอดูหน่อยเซมีอะไรอีกที่เป็นความรู้สึกของคุณนะ ที่เป็นตัวคุณน่ะ9ดาบเรียกว่าคุณค่อนข้างจะ sensitive นะแต่บางทีเนี่ยจะ over sensitive ไปหน่อยทำให้เวลาเข้าสังคมเนี่ยจะเหนื่อยเนาะเพราะว่าเวลาที่เราไปคุยกับใครเนี่ยบางทีจิตของเรามันจะคิดไปเอ๊ะคนนี้รักเราเกลียดเราชอบเราถ้าเราทำแบบนี้เขาจะชอบไหมเขาจะไม่สบายใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยคือเป็นได้ทั้งข้อดีข้อเสียของคนที่ sensitive นะ มันจะทำให้คุณ overthinking overload ด้วยสมองคุณ overload คือแบบมันหนักเกินไปอะไรเงี้ยนะ ราชินีเหรียญนะ นี่มี Empress อุ๊ย พี่เข้มรู้สึกว่า ความเป็น feminine ของคุณนะค่อนข้างสูง นะ ผู้ชายที่มาเลือกกองนี้ต้องฟังพี่เข้มให้ดีเดี๋ยวมีอะไรจะบอก แล้วก็มีไพ่8ดาบนะครับคุณเป็นคนกำแพงสูงนะ รักตัวเองมาก เขาเรียกอะไรรักเวลาตัวเองมากรักพื้นที่ของตัวเองมากค่อนข้างจะหวงพื้นที่ของตัวเองนะครับอย่างที่บอกเราเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยนแต่ว่าจะคิดมาก over sensitive บางทีว่าอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันให้คนอื่นไปแล้วคนอื่นเขาไม่ตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะทำไมให้รักไปทำไมเราไม่ได้รักตอบนะมันถูกต้องหรือเปล่ามันผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนเห็นความงามในตัวเองก่อน นะ ไม่ใช่รักเขาให้เขารักเราแต่เราต้องรักตัวเองให้เขาดูด้วยนะก่อนที่จะยื่นอะไรให้ใครใช่ไหม คุณค่อนข้างจะกำแพงสูงแต่การแต่งตัวคุณดูดีดูหรูดูแพง ดูแปลกนะไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็จะดูแบบมีความน่ารักด้วย แม้ว่าคุณจะอยู่บางคนจะอยู่ติดบ้านบางคนจะออกแนวแบบฮิกกี้หน่อยนะ <laughs> ฮิกกี้โคโมระใช่ไหมอยู่ติดบ้านอะไรอย่างเงี้ยกำแพงสูง แต่คุณยังคงเป็นคนงามอยู่เลยอะ ในเทียบกับวัยอื่นคุณยังดูมีความเป็นเด็กยังดูมีความสดใหม่เสมอๆนะ เรามาดูกันซิพลังงานของเขาล่ะนะถ้าผู้ชายเนี่ยคุณจะอ่อนโยนเป็นพิเศษแล้วคุณจะ overthinking over sensitive เป็นพิเศษ มันต้องระวังตรงนี้นะครับพลังงานของเขานะครับ3ดาบนะ6ถ้วย The World แล้วก็มี7ดาบ คนที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะถามถึงใครที่มีความรักที่มันซับซ้อนวุ่นวายอลเวงอยู่พอสมควรนะเพราะเขาขึ้นแบบ3ดาบได้บางคนมีเพื่อนเก่ารักเก่าที่มี energy แบบนี้หรือบางคนบอกว่าพี่เข้มฉันไม่ได้ถามถึงพลังงานนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเลือกกองใหม่แต่ตอนนี้ฟังก่อนเพราะอาจจะมีคนเก่าของคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงความ over sensitive over thinking ของคุณเขารู้สึกว่าคุณใจดีอ่อนโยนกับเขาแต่ตัวเขาดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะเพราะคนคนนี้เนี่ยพลังงานเก่าหรือเพื่อนเก่ารักเก่าคนนี้เนี่ย เขาจะมี energy ที่แตกต่างจากเราบางทีอาจจะเชื้อชาติวัฒนธรรมภาษาพื้นถิ่นอะไรต่างๆนะครับความเป็นชนพื้นถิ่นต่างๆอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทีนี้ตัวเขาเนี่ยพี่เข้มค่อนข้างจะเห็นความแบบ ความเลือกไม่ได้ นะคือจะมีความรักแต่จะไปซ้ายดีขวาดีอะไรเงี้ยมีความเลือกไม่ได้อยู่ใน energy ของเขาอยู่นิดๆทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ดูลังเลสับสนแล้วมันทำให้เราสับสนไปด้วยสิว่าตกลงเขารักหรือไม่รักอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยเราก็จะสับสนมุมตรงนี้ได้นะดังนั้นเขาจะสร้างเหตุการณ์ประมาณนี้ให้มันเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขาก็ได้เพราะนี่คือสิทธิ์ของเราแบบ 100% นะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือจะไม่เลือกเขาก็ได้นะหักห้ามใจทีเดียวเจ็บหน่อย แต่ว่าสิทธิ์นั้นเป็นของเรานะ 100% และชาวกองนี้ต้องระวังเพราะคุณนะจะแบบไปคิดมากว่าแบบ เขาจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีเรา เขาจะเจ็บปวดมากไหมเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมจะก็เป็นคนเซนซิทีฟนิดนึง นะ ทีนี้เรามาดูประเด็นสำคัญคือความรู้สึกของเขาเนี่ยคือเป็นยังไงกับเราบ้างเด็กถือเหรียญนะครับนี่ มี6ดาบนะครับนี่7ไม้แล้วก็มี judgment ยังมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นที่พึ่งให้เขาได้นะ เป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่พึ่งทางอารมณ์เป็น supply ทางใจทางอารมณ์ให้เขาได้แต่ตัวเราจะชอบหรือไม่ชอบเขาหรือว่าจะเป็น supply ให้เขาหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของเราเราเลือกเองได้เลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปต่ออยากจะอะไรเนี่ย นะ พี่เข้มมั่นใจว่า มันไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคนเนี้ยอยู่กับเราแล้วเขาไม่ยุติธรรมกับเราเลยเขาดูแบบยังกว้างขวางกับคนอื่น ยังไปกับคนอื่นแล้วก็มีความลับกับเราคุณรู้สึกไม่โอเคคุณก็ไม่โอเคก็ได้แต่ความรู้สึกตอนนี้เขาก็รู้สึก ว่าเราเป็นที่พึ่งได้ รู้สึกชอบเราแต่ action ของเขาอาจจะไม่ค่อยน่ารักนิดนึงในบางมุมเนาะคุณก็ลองดูว่า action ตรงนั้นน่ะเราโอเคหรือเปล่าเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ดวงของคุณคุณไปเลือกกองใหม่นะต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่า ความรักมันกับคนนี้มันซับซ้อนเกินไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ดวงฉันเดี๋ยวไปเลือกดวงใหม่เนาะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีอะไรที่แบบเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งพิงแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยให้ติดระวังเรื่องความเป็น people pleaser นะคือแบบเราอยากให้คนอื่นได้ดีจังเลยอะแต่ว่าเราอาจจะลืมตัวเองไปนิดนึง นะมันก็เลยทำให้เราดูเป็นแบบเป็นอะไรเป็นอาหวังใช่ไหม <laughs> หลายคนเดี๋ยวนี้เขาใช้คำศัพท์แรงเนาะเป็นอาหวังเป็น อะไรนะ ไอ beta male อะไรเงี้ยบางคนก็เรียกอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราต้องกลับมารักตัวเองก่อนนะแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็เห็นด้วยว่าตัวเราคู่ควรสมควรได้รับอะไรดีๆจากจักรวาลนะครับ รู้จักทวงสิทธิ์ให้ตัวเองนะเราไม่ได้ทวงกับคนอื่นนะเราทวงกับตัวเองนี่แหละนะดาวศุกร์ของคุณเนี่ยเด่นมากเลยนะครับราศีแมงป่องคุณเด่น ดาวพฤหัสนะก็เด่นเช่นกัน แล้วก็ภพที่3ภพที่3ภพสหัชชะคนคนนี้อาจจะมีความแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ย น่ารักตอนที่เป็นเพื่อนเหมือนกันเนาะ ดาวเสาร์ของเขาอะเด่นนะครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ ชาวกองที่3สวัสดีครับชาวกองที่3ของเราคือกอง Bishop topic ของเราวันนี้ก็คือความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรกับเราเรามาดูกันซิดูไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับเป็นไพ่ Justice นะครับ Balance สำหรับไพ่ใบนี้เนี่ยนิยามของเขาคือคำว่า Balance นะครับความเขาเรียกอะไรความสมดุลเนาะความสมดุลเท่าเทียมอะไรพวกนี้สำหรับ Justice เนี่ยยังแปลได้ความหมายอื่นด้วยนะเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของความยุติธรรมความเท่าเทียมความเที่ยงตรงแบบนี้นะเรื่องพวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเราทำให้เราเนี่ยสามารถจะทำงานได้ดีโดยเฉพาะงานที่ต้องมีการปรับ balance การปรับ balance ชีวิตทั้งของตัวเองทั้งการ ช่วยผู้อื่นปรับ balance ชีวิตหรือว่าความหมายตรงๆของไพ่ใบนี้เลยก็คือ ตำรวจทหารศาลกฎหมายงานเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆหรืองานเกี่ยวกับเอกสารราชการต่างๆก็จะเกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกันนะ เรามาดูกันซิมีอะไรบ้างนะที่เป็นแบบว่าพลังงานนะของไพ่ใบนี้ พลังงานของชาวกองนี้ก่อน ขอส่องพลังงานของคุณหน่อยสินะครับ High Priestess ชาวกองนี้มีเสน่ห์มีเสน่ห์แน่นอนพี่เข้มมั่นใจนะ สามไม้ เนี่ยมี Devil ไงเห็นไหม เด็กถือไม้ใครมองเราเนี่ยก็อยากได้เราเป็นแบบเป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตอยากได้เป็นคนควงแล้วรู้สึกดีนะรู้สึกว่าอยากควงนะครับรู้สึกดีกับเราที่สำคัญคือเวลาที่แบบ ใครมาพูดคุยนะมาพูดคุยอะไรกับเราเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ถึงความเป็นเด็กความอยากรู้อยากเห็นนะครับ ความอยากรู้อยากเห็นความเป็นเด็กนะที่สำคัญคือเขารู้ด้วยคนรอบข้างรู้ด้วยว่าเราเป็นคนที่ใจกว้างแล้วก็มี เรียกว่าการมองการไกลการมองอนาคตไกลอะไรแบบนี้เขาจะค่อนข้างแบบ ชอบทีเดียวนะ ไพ่ Devil นะกับ High Priestess บ่งบอกว่าตัวคุณมีเสน่ห์มากแต่เสน่ห์ของคุณเนี่ย จะดึงดูดมาทั้งคนดีคนไม่ดีนะ ดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือถ้าใครไปดึงดูดคน มีความเจ้าชู้มาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> มันต้องเข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ย ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ทำงานให้คนบางคนเห็น แต่มันทำงานให้คนทุกคนเห็น ดังนั้นก็จะมีคนทั้งแบบเป็นสัตว์กินพืชนะเป็นคนดีๆนะ หรือว่าเป็นคนประเภท แบบ สัตว์กินเนื้อ นะ พวกนี้ก็จะมีความเป็นนักล่ามีความน่ากลัวหน่อย ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณต้องเป็นคนเลือกให้ดีเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยไปเสร็จพวกเสือหมดนะครับแล้วคุณก็จะมางงว่าเอ๊ะทำไม ในชีวิตนี้ มีแต่ พวกเสือเข้ามานะเสือตะเข้เข้ามานะ แต่จริงๆแล้วมันเข้ามาทั้งหมดแหละ นะ เข้ามาทั้งคนดีคนไม่ดีแต่คนที่ดีๆหน่อยบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยมีความกล้าส่วนพวกเสือเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันกล้าเสี่ยงมันกล้าลองอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะเข้ามาได้เหมือนกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเขาคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึงหรือใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้ Hierophant นะครับ8ดาบ4ดาบแล้วก็ Hermit คือ กองนี้พี่เข้มไม่ได้กังวลว่าเขาจะมาหลอกเพื่อนๆหรืออะไรอย่างนี้เลย <laughs> กลัวเพื่อนๆจะไปหลอกเขาหรือเปล่านะเพื่อนๆมีความฉลาดแกมโกงและที่สำคัญคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหุ่นสีผิวของคุณโคตรดึงดูดเลยมันจะดึงดูดใครก็ตามถ้าคุณ เรียนเรื่องการล่อลวงการ seduction การยั่วยวนอะไรอย่างเงี้ย มันแปลว่าอะไร seduction แปลว่าอะไรได้อีก การเฟิร์ดการอ่อยอะไรพวกเนี้ย ชาวกองนี้คุณจะเป็นคนที่แบบเก่งมาก ในขณะที่ตัวเขาจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆเป็นแบบเป็นสัตว์กินพืชอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่เพื่อนบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ถามถึงสัตว์กินพืชเลยนะดูเขาเป็นเสือๆด้วยซ้ำอาจจะต้องเลือกกองอื่นแต่กองนี้จะเป็นคนที่มีพลังงานแบบด้านสัตว์กินพืชเนี่ยเข้ามาเขาดูท่าทางเป็นคนดีแต่ออกจะเป็นคนน่าเบื่อด้วยซ้ำอาจจะน่าเบื่อในสายตาเราด้วยซ้ำนะเป็นคนที่มีความนิ่งๆนะชอบทำงานกับตัวเองอะไรเงี้ยทำงานภายในเนี่ยมี Hierophant กับ Hermit บางคนอาจจะเข้าหาธรรมะบางคนอาจจะอยู่ในวงการ spiritualist เป็นครูสอนศาสนาหรือว่าเป็นครูทางจิตวิญญาณเป็นครูโยคะอะไรแบบเนี้ยก็สามารถเป็นได้นะครับมีความเป็น spiritual ค่อนข้างสูงมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงแต่กำแพงเขาค่อนข้างสูง เขาก็เลยไม่ค่อยจะเดินออกไปหาอะไรใครไปพูดอะไรยังไงกับใครก่อนเพราะเขาเป็นคนกำแพงสูงไพ่นี่เน้นมากเลยว่ากำแพงของเขาเนี่ยจะสูงสูงริบลิ่วเลยนะครับ บางทีจะเป็นคนนิ่งๆแล้วก็ไม่ทักคนอื่นก่อนหรือบางทีทักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเป็นนิ่งๆเพราะว่าเวลาที่เขาทักมาเขาก็จะกลัวว่าเราจะรำคาญหรือเปล่า จะทักเยอะไปหรือเปล่า แชทมันจะหนักซ้ายหนักขวาหรือเปล่าเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบนิ่งๆแต่ถามว่าเขาไปไหนไหมเขาก็ไม่ค่อยไปไหนนะเขาก็จะอยู่แบบป้วนเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ยจะมีความรักแต่การแสดงออกความรักของเขาเนี่ย มันไม่ถึงขั้นห่วยแตกแต่ ไม่ค่อยแสดงอะไรอย่างนี้ดีกว่านะแต่บางคนจะตีความว่าไม่ค่อยแสดงอะไรเนี่ยคือแสดงแบบห่วยแตกนะแต่พี่เข้มก็มองว่ามันยังคงกลางๆอยู่เพราะถ้ามันมีห่วยกว่านี้พวกทำร้ายมันมีแย่กว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดูนิ่งๆมากกว่าเนาะเราก็เลยงงนะว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรกับเรา Topic ของเรานะวันนี้เราก็จะเริ่มมาดูดวงกัน ความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นยังไงกับเรา นี่มี judgment นะ รู้สึกตื่นรู้กับเราใช่ไหม มี The Sun มี The Moon นะครับ แล้วก็มี Ace of Cups คนนี้มีความรู้สึกรัก ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกดีๆให้เรา แต่เรื่องของ action น่ะเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่อะไร บางทีแทนที่จะชวนไปแบบไปเข้าผับหรือทำอะไรสนุกสนุกไปเดินห้างหรือไปเล่นอะไรที่แบบมันมีความสนุกสนานร่าเริงแบบเด็กๆ แต่เขาอาจจะชวน <laughs> ไปทำบุญหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าอาจจะไม่ชวนอะไรเลย อาจจะดูห่างๆอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ความรู้สึกอะความรู้สึกดีนะมี Ace of Cups เนี่ยเป็นแบบเป็นความรู้สึกรักความรู้สึกชอบ มีความเมตตาอยู่ในนั้น นะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีการปรับ balance กันเนี่ยค่อนข้างเยอะสำหรับชาวกองนี้ เพราะเราเนี่ยเป็นตัวจี๊ด ถ้าถามว่าใครเปรี้ยวกว่ากันเนี่ยตัวเราเปรี้ยว ถ้าถามว่าใครเป็นแกงจืด นะ แต่ว่าอาหารที่มัน healthy หน่อยแต่มันเป็นแกงจืดเนี่ยก็ต้องฝั่งนู้น แต่ไพ่อาจจะกลับกันเขาเป็นเราเราเป็นเขาก็ได้นะ แต่ถ้ามันไม่กลับกันเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเนี่ย คือเรามีความอยากรู้อยากเห็นมีอะไรแบบมีความเป็นเด็กชอบค้นหาอะไรอยู่ตลอดเวลาเป็นนักสำรวจเนี่ยมองอนาคตอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวเขามันดูแบบ <laughs> มันดูเรื่อยๆ มันดูทำงานกับตัวเอง มันดูแบบสุขสงบ แต่ของเราเนี่ยโอ้โหมันต้องมีสีสันหน่อยในชีวิตนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวจันทร์ของคุณเด่น ราศีมังกรของคุณเด่น ของเขาพฤษภเด่นนะครับ ราศีกันเด่น ตรงนี้ราศีกุมเด่นนะครับ เสาโหนดเด่นนะบางคนอาจจะเคยทำอะไรกันมาก่อน เคยเจออะไรกันมาเมื่อชาติปางก่อนเนาะภพที่2นะภพกดุมภะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะ ก็เด่นระหว่างเรานะครับอ่ะโอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ มาเรามาดูดวงกันท้ายคลิปนะครับ นี่ไพ่ท้ายคลิปเป็นไพ่ใต้กองของเรากันวันนี้นะครับไพ่ใต้กองของเราวันนี้คือ Page of Pentacles เด็ก ถือเหรียญนะครับ เขาบอกว่า new experience นะประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะครับ แสดงว่าใครที่ถูกปกคลิปวันนี้ตกเข้ามานะครับ ตัวคุณจะมีประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต ชอบค้นหาอะไรใหม่ๆนะเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง เจอประสบการณ์เกี่ยวกับทางโลกก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ทางโลกทางธรรมมันก็ดีทั้งคู่ให้เราได้เรียนนะ บางคนก็เรียนทางธรรมผ่านเรื่องทางโลก บางคนก็เรียนทางโลกผ่านเรื่องทางธรรมก็มีอะไรเงี้ย มันไปคู่กันได้เนาะ มันไปคู่กันได้ ไม่ว่าจะเป็นspiritual หรือว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย นะ มันจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตของคุณ คุณจะมีอะไรดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ให้ได้เรียนรู้ ให้ได้รับรู้ ให้ได้เจอนะครับ ให้ได้เจอแล้วก็ให้ได้ขอบคุณ นะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น อ่ะโอเค อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะที่จะเกิดขึ้น พลังงานของไพ่ใบนี้ก็ยังสะท้อนให้ตัวคุณเนี่ย เป็นเหมือนพลังงานใหม่ๆในตัวของเขาคนนั้นด้วยเหมือนกันนะ คือเขาก็รู้สึกว่ามันไม่เบื่อเลยชีวิตของคุณมันมีอะไรมันน่าติดตามนะครับ คุณก็เป็น new experience ในชีวิตของเขาเหมือนกันนะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะเป็นอะไรที่น่าค้นหานะครับ เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายโดยรวมเนี่ยก็เป็นคำทำนายสำหรับทุกคนนะครับนะ อาจจะไม่ใช่คำทำนายของใครแบบเฉพาะเจาะจงนะครับเป็นคำทำนายแบบ general reading เนาะดังนั้นรับไปในสิ่งที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเนี่ยไม่ต้องรับไปนะมันมีเคล็ดลับมากมายเลยในการรับสิ่งดีๆนะครับเพื่อให้สิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นส่วนอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้อง affirmation นะไม่ต้องไปโฟกัสเรารู้ว่ามันไม่ดีเกิดขึ้นแต่เราโฟกัสด้านดีๆของมันได้เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็ด้านที่ไม่ดีเนี่ยเราก็เรียนรู้ว่าเป็นบทเรียนว่าจิตของเราใจของเราอ่ะจริงๆเราไม่ได้อยากได้สิ่งนี้นะเราคู่ควรสิ่งที่ดีกว่านี้เราก็ต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ถูกไหม นี่แหละนะ โอเคครบถ้วนแล้วนะครับท่านเพื่อนชอบนะสไตล์ของช่องเรานะครับมีการดูดวงส่วนตัวหลังไมค์นะสามารถติดต่อเข้าไปได้ที่เพจของพี่เข้มเลยนะนอกจากนี้มีการบริการ เขาเรียกว่า ให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตด้วยเพราะบางคนเนี่ยมีแผลใจอะไรที่ลึกเนี่ยจำเป็นจะต้องให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตนะมาพูดเรื่องของเพื่อนๆให้พี่เข้มรับฟังแล้วเดี๋ยวพี่เข้มจะลองวิเคราะห์ดูตามหลักจิตวิทยาอะไรแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก้าวไปด้วยกัน นะตรงนั้นอาจจะใช้เวลาหรืออาจจะใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไร session นะเยอะหน่อย มันจะต่างกับการดูดวงแต่ไม่เป็นไรนะครับมันก็ ทำได้เช่นกันนะครับพี่เข้มก็ทำได้นะ counseling อะไรพวกนี้นะ ก็ลองทักเข้ามาในเพจของเรานะครับใครที่แบบเจอปัญหาเรื้อรังอะไรเงี้ยก็ทักเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเพื่อนๆสามารถ Subscribe ไลค์แชร์นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้การอยู่ด้วยกันต่อๆไปนะครับโดยการกดปุ่ม Subscribe นะครับการ Subscribe โดยอาจจะใช้เงินอะไรอย่างนี้อยาก support มากกว่านี้ก็คือกดปุ่ม Super Thanks กดปุ่มสมัครสมาชิกช่องได้ นะนอกจาก Subscribe ไลค์แชร์มีปุ่ม Super Thanks มีปุ่มสมัครสมาชิกช่องให้สามารถ สมัครสมาชิกเข้ามาในช่องของเรานะครับ มีคลิปหลังบ้านเป็นคลิปทำงานกับตัวตนวัยเด็กอะไรแบบนี้ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้เช่นกันโอเคแล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับคลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป timeless เปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ